ก็มีถึงไงก็ถึงเพื่อนอยู่แหละ
อายุวัณโณสุขังพลัง
อ่านะครับก็คนที่
เออ อยู่พี่ตูน หกจี นะครับ
<laughs>
โอ้ยอย่าอย่าถึงก็เปิดสำนักเองเลย เออล้อเล่นนะ เป็นพระไปแล้วเล่นไม่ได้นะ
รู้สึกดีนะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ
มางานบุญแล้วกินเตี๋ยวฟรีด้วยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วครับกับตาเอ็มสายลุย Channel วันนี้นะครับเราก็มีคอนเทนต์นะครับเนาะก็เป็นเพื่อนกับผมเองนะครับเนาะซึ่งเขาเนี่ยได้ได้บวชนะครับและก็บวชแบบเงียบๆซึ่งไม่ได้บอกใครเลยนะครับผมก็เพิ่งรู้ข่าวจากเพื่อน อ่าอยู่ใกล้ตัวนะครับอีกทีหนึ่งด้วยความที่เราไม่ไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็เลยโทรไปหาเจ้าตัวนะครับว่าจะบวชจริงๆนะครับเนาะผมก็ดีใจนะครับเนาะแต่เพื่อนได้บวชทั้งทีนะครับไม่ไปได้ยังไงนะครับเราไปดูเลยครับ let's go ไป แถมแถมวันนี้เราก็มาเจอหน้ากันนะครับเอาเพื่อนเนี่ย
ก็ขอ อโหสิกรรมครับ ขออโหสิกรรมขอขมาอะไรที่ทำดีไม่ดีไว้ก็ ขออโหสิกรรมขอขมา
ไม่เชิญแล้วไม่เชิญชวนเหรอแล้วไม่เชิญชวนเลยเหรอ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ก็เงียบๆครับเป็นงานเงียบ
อ๋อครับเป็นงานบวชที่เงียบๆครับเนาะก็อ่าแบบจิตใจแบบสงบสงบใช่ไหมเนาะบวชไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายนะเนาะเป็นก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม
เนี่ยลูกมันจะได้ปิด ได้ ต้องเอาออก เอาต้องเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกไม่ได้ยิน
จัดไป เจี๊ยบ
ตื่นพอดี
จัดไป
ให้ดีล้างให้ดี ล้างให้สะอาดเราจะเข้านี่แล้ว
หลังจากโกนผมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมพี่
ใช่
อ่าไปเปลี่ยนชุด
นี่ชุดอยู่นี่
นี่
นี่
นะครับนะเมื่อกี้ก็ ราดน้ำแข็งไปแล้ว <laughs> รับรับรับนาคซะหน่อย <laughs> เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปลี่ยนชุดแล้วเป็นยังไงโอเคครับผม ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปดูเลย นี
เอาถ่ายถ่ายรูปหน่อยดิถ่ายรูปหน้ากูหน่อยดิ
่
ถ่ายรูปหน้ากูหน่อยดิ
โคตรเท่ครับน้องๆนี่ดู
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยดิ เอาดีๆโอ้โหยิ้มูให้เพื่อนหน่อยดิแหมถึงเพื่อนไม่ได้มาเพื่อนก็เห็นนะเอาโอ้โหเอา
เออด เออ เออเอฟ ซีเพื่อนๆหน่อย
เออ
เออนะครับหน้าก็พักตินะครับ หวานวลินด้วยเป็นไงโถแล้วก็ยืนแอค ไปเราไปเข้าวิธีกันดีกว่า
ชะชะโฮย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  โฮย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  โฮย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  แม่นาคอยู่ไหนเนาะ เฮ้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  อยู่ไหน กันเนาะแม่นาคที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไฟ หวังใจ เจอหน้า ไม่มีแก้วตา
การบวช ก็มีหลายบวชนะครับ บวชเล่นบวชลอง บวชคลองประเพณี บวชแก้บนผีเจ็ดวันหนึ่งเดือน บวชหนีสงสารบวชผลาญข้าวสุกบวชสนุกตามเพื่อน บวชหลบเจ้าหนี้บวชหนีแม่เรือนบวชกลบเกลื่อนอาญาแผ่นดิน บวชหนีฝิ่นเฮโรอีนกัญชาบวชแสวงหาสะสมทรัพย์สิน เอาศาสนาบังหน้าหากินบวชใช้ลมลิ้นนำลาภเข้าตัว ที่ผมกล่าวไปเนี่ยไม่ได้บุญสักอย่าง ทำยังไงถึงจะให้ได้บุญ ก็คือหนึ่ง บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดานะครับท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ทดแทนคุณบุญคุณท่าน อย่านึกว่าพระพุทธเจ้าไม่มีจริงพระเจ้ามีจริงนะครับ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะครับวันทามิ
วันทามิ
ตอนนี้ก็นาคก็ กำลังทำพิธีอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูตอนที่เป็นพระแล้วนะครับ เนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับงานบวชตุลครับ
ก็อนุโมทนาบุญกับเขาด้วยครับ
ประมาณนี้
เออประมาณนี้ไม่รู้จะพูดยังไง
<laughs> โอเคครับ
พูดไม่ถูก
รู้สึกปลื้มแล้วก็ได้บุญกับการบวชพระนะครับปลื้มปิติกับครอบครัวเขาด้วยครับผม
รู้สึกดีนะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ
ออกงานบวชแล้วกินเตี๋ยวฟรีด้วยอ่ะ
รู้สึกดีรู้สึกได้บุญ
ดีใจไหมดีใจกับพระไหม
ดีใจดีใจ
เขาก็อนุโมทนาครับบุญครั้งนี้นะครับให้กับ พระด้วยนะครับกับ พระตูนด้วยนะครับเนาะก็ขอให้มีความตั้งใจนะครับในการบวชครั้งนี้นะครับ เนาะนะครับก็ถ้าไม่ดียังไงเดี๋ยวจับโยน ลงบ่อปลาดุกต่อ ในที่สุดครับนายก็เป็นพระที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่าครับพระตูนก็ได้ตั้งชื่อว่าอะไร
ทำอย่างนั้นต้องห้อยอย่างนี้ห้อยอย่างเดียว ห้อยไม่ใช่ห้อยอย่างนี้เออห้อยอย่างนี้
เป็นไงญาติโยมสอนพระเป็นไง
อันนี้ปล่อย
ท่าน ท่านมีชื่อว่าอะไร
อรุโน
อรุโนนะครับมีมีความหมายไหม มีความหมายไปว่าอะไร
พระอาทิตย์แรกขึ้น
นี่พระอาทิตย์แรกขึ้นนะครับ โอ้ท่องท่องเก่งมากเนาะพี่ไกด์
ความจำดีมากเลยท่องได้หมด
มีมีเทคนิคอะไร
ก็ ก็เห็นเขากำชับมาว่าต้องท่องให้ได้ก็
เพียงเวลาแค่สามวัน
ก่อนหน้านั้นก็
โอ้ถึงว่าท่องได้แม่นมากๆเลยครับเนาะตั้งใจมากๆเลยสุดยอดเนาะขอให้ ท่านเนี่ยตั้งใจ นะครับแต่ระยะไม่รู้กี่พรรษาก็ว่ากันไป หรือว่ายันนู่นเลยตลอดชีวิตหรือยังไง
อย่าอย่าถึงก็เปิดสำนักเลย ล้อเล่นนะ เป็นพระไปแล้วมันเล่นไม่ได้นะ
เราจะไปส่งท่านที่กุฏินะที่ที่มาแต่งตัวเมื่อกี้นะครับ เนาะแล้วก็จะฝากอะไรกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไหม ฝากสักหน่อยฝากสักประโยคนึงมีมีคำคมไหมคติประจำใจพระธรรมอะไรเงี้ยอ่ะสอนธรรมหน่อย
ไม่สอน
<laughs> อะไรก็ได้เอาไอ้
ดีทำดีอะไรก็ว่าไป
ก็คืออนุโมทนาเนี่ยคือญาติโยมไปทำบุญเนี่ย คือไงให้พรหน่อยให้พรหน่อย
ให้พร
ก็มีถึงไงก็ถึงเพื่อนอยู่แหละ
อายุวันโนสุขังพลัง
อ่านะครับก็คนที่
อ่า หรือพี่ตูน หกจี นะครับ
<laughs> คนที่มาร่วมงานวันนี้ก็ได้อิ่มบุญครับเนาะกับพระตูนนะครับอ๋อก็คลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเนาะกระต่ายเอ็มสายลุยครับโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อ้าวเหยียบไอ้นี่ตายไปแล้วครับ